การรวมตัวของคู่ Twinflame ไม่ได้หมายถึงการมีเซ็กส์ ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของคู่ Twinflame อาจทำให้เกิดการล่อลวงทางเพศ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงที่ต้องระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ควรเรียนรู้อย่างจริงจัง และแยกแยะให้ออกว่าคนที่เดินเข้ามาในชีวิตแบบแปลกๆ เขาเป็นคู่ Twinflame หรือเป็นคู่เวรกันแน่ เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนโรคจิตที่ไม่ประสงค์ดีกับคุณ คำเตือนจากแอดมินเพจข้อความจากต่างมิติ บทความเรื่อง คนที่คุณกำลังคบอยู่นั้น เป็นแค่ soulmate หรือเป็น Twinflame ของคุณกันแน่ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังคงปลงใจเชื่อมั่นว่า การรวมตัวกันของคู่ Twinflame นั้น คือการมีเพศสัมพันธ์ หรือการมีเซ็กส์แล้วก็ ขอให้ฟังคลิปนี้ดีๆ แล้วพิจารณาดูว่า มันเป็นจริงอย่างที่คุณได้เชื่อไปแล้วหรือไม่ บทความนี้จะแจกแจงถึงเหตุที่มาและผลลัพธ์ของการมีเพศสัมพันธ์ของคู่ soulmate ทั่วๆไป กับการรวมตัวกันของคู่ Twinflame มีความแตกต่างกันอย่างไร เหตุที่มาและผลลัพธ์ของการมีเพศสัมพันธ์ของคู่ soulmate จะเริ่มต้นจากอารมณ์และความรู้สึกที่ต้องการตอบสนองและปลดปล่อยฮอร์โมนที่มันท่วมท้นอยู่ในร่างกายให้เกิดขึ้นณขณะนั้นๆออกไปเสีย และหรือมีความต้องการที่จะมีลูกสืบทอดสกุลร่วมกัน ซึ่งใครก็สามารถไปมีเซ็กส์กับใครๆที่เต็มใจหรือไม่เต็มใจได้เป็นร้อยเป็นพัน ตามที่ปรารถนา หรือที่เรียกว่าเลือกได้ ซึ่งเป็นความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดความเบื่อหน่ายในกาม ฉะนั้นเซ็กส์จึงเป็นเรื่องราวของความสบายกายเนื้อของมิติที่สาม สาเหตุที่มา และผลลัพธ์ของการรวมตัวกันของคู่ Twinflame จะเริ่มต้นจากการโหยหาของหัวใจ ที่จะกลับบ้าน แล้วจู่ๆก็ได้เจอบ้าน หรืออีกฝ่ายหนึ่งที่เปรียบเสมือนบ้านที่ตนต้องการที่จะกลับ ซึ่งความรู้สึกนี้มันคล้ายๆกับความรู้สึกของการได้เจอแหวนที่แสนรัก ที่มีอยู่วงเดียว ที่ได้ตามหา มานานแสนนาน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เกินกว่าจะเรียกได้ว่าเป็นความสุข ทั้งยังเป็นความรู้สึกที่ถาวร ที่ไม่สามารถลบหรือหลบลี้หนีความรู้สึกนี้ไปได้ หรือที่แวดวง Twinflame มักใช้คำว่า 24/7 ซึ่งหมายถึงความรู้สึกนี้มันวนเวียนอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงใน 7 วัน และไม่ว่า ระหว่างทางของการรวมตัวกันนั้น จะเจ็บปวด จากการที่ต้องแยกจากกัน ไม่เข้าใจกัน หรือเจอกับสารพัดสถานการณ์ของค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ หรือกับการจมจุ่ม อยู่กับอดีตของแต่ละฝ่ายก็ตามที และที่สำคัญของความแตกต่างอีกประการหนึ่งก็คือ คู่ Twinflame ที่จะมารวมตัวกันได้นั้น จะมีเพียงคนเดียวในโลกเท่านั้น ซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือก และไม่มี ให้คุณเลือกอีกด้วย ดังนั้น คุณจึงไม่สามารถไปเที่ยวไล่ตามหาใคร ใน Facebook หรือที่ไหนๆ เพื่อมารวมตัวกัน และให้ความรู้สึกในรูปแบบของ Twinflame ได้ ซึ่งไม่เหมือนกับคู่ soulmate ที่มีให้เลือกได้มากมาย ตามที่คุณต้องการ และที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ การรวมตัวกันของคู่ Twinflame นั้น เป็นเรื่องราวของวิญญาณ ที่เป็นโลกมิติที่ 5 ขึ้นไป ที่ถึงแม้จะสวมร่างกายเนื้ออยู่ในมิติที่สามก็ตามที แต่การมีเซ็กของกายเนื้อนั้นก็เป็นเพียงความสุขโลกโลก ที่เทียบไม่ได้กับความรู้สึกที่ได้รับจากการรวมตัวกับคู่ Twinflame เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นหากคู่ใดเมื่อพบกัน และเพียรสร้างความโรแมนติกที่หวานแหวว และต่อด้วยการแสดงความต้องการทางเพศต่อกันแล้วก็ ขอให้ตัดเรื่องคู่ Twinflame ไปได้เลย เพราะสัมพันธภาพที่ดำเนินไปในรูปแบบนี้ เป็นวิถีทางของคู่ soulmate ที่เรียกว่า คู่บุญ คู่เวร คู่กรรม หรือคู่อะไรก็สุดแล้วแต่ที่จะตั้งชื่อกัน ที่ทั้งสองใช้แรงดึงดูดของพลังงานทางเพศ และพลังงานของกรรมที่ได้ทำร่วมกันมาในภพชาติเก่าก่อนที่ผ่านมา เพื่อก่อกรรมใหม่หรือสางกรรมเก่าให้แก่กัน หรือไม่ก็เพื่อเกื้อหนุนจุนเจือกันและกัน ในภพชาตินี้เท่านั้น ซึ่งพวกเขาย่อมไม่ใช่คู่ Twinflame อย่างแน่นอน